สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chanokchon Jaijit รหัส 64070502823 ค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นหัวข้อที่เราจะมาให้ความรู้กันในวันนี้ค่ะ PAN คืออะไร PAN PAN ย่อมาจาก Personal Area Network คือเครือข่ายขนาดเล็กที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานส่วนบุคคล ใช้สำหรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ในระยะใกล้ หรืออุปกรณ์ส่วนตัว โดยจะมีพื้นที่ครอบคลุมที่ไม่เกินพื้นที่ 10 เมตร โครงสร้างของ PAN นะคะ จากรูปนะคะ ก็จะมีตัว Master อุปกรณ์ต้นทางและตัว Slave อุปกรณ์ปลายทางค่ะ จากรูปดังกล่าวที่เรายกตัวอย่างมานะคะ อุปกรณ์ต้นทางของเราตัว Master นะคะ ก็คือตัวโน้ตบุ๊ก และตัว Slave อุปกรณ์ปลายทางนะคะ ก็จะมีหูฟัง เครื่องปริ้นนะคะ เมาส์ คีย์บอร์ด แล้วก็โทรศัพท์มือถือค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีที่ใช้งานนะคะ ก็จะมีบลูทูธสำหรับการเชื่อมต่อแบบไร้สาย อินฟราเรดนะคะ ใช้สำหรับอุปกรณ์เพื่อควบคุมระยะไกล แล้วก็ตัว Zigbee ค่ะ ใช้สำหรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ IoT ต่างๆ ค่ะ เรามาดูข้อดีข้อเสียของ PAN กันค่ะ ข้อดีนะคะ ประหยัดพลังงาน ใช้งานได้ง่าย และไม่ต้องใช้โครงสร้างที่ซับซ้อนเกินไปค่ะ ข้อเสียนะคะ มีขอบเขตการทำงานที่จำกัด และรองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้น้อยค่ะ LAN คืออะไร LAN LAN หรือที่ย่อมาจาก Local Area Network เป็นเครือข่ายท้องถิ่นนะคะ ที่ครอบคลุมพื้นที่ขนาดเล็ก เช่นในบ้าน ตัวอาคาร สำนักงานองค์กร ทำงานโดยจะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่ผ่านสายอีเทอร์เน็ต หรือตัว Wi-Fi ผ่านตัวเราเตอร์หรือตัวสวิตช์ โดยใช้โปรโตคอล TCP/IP นะคะ ในการสื่อสาร โครงสร้างของ LAN นะคะ โดยจะใช้อุปกรณ์นะคะ เชื่อมต่อผ่านสายอีเทอร์เน็ต หรือตัว Wi-Fi นะคะ โดยจะมีตัวเราเตอร์นะคะ ที่จ่ายตัว Wi-Fi แล้วก็ตัวเซิร์ฟเวอร์ที่จ่ายให้กับอุปกรณ์ต่างๆค่ะ โดยในรูปนะคะก็จะเป็นยกตัวอย่าง จ่ายให้กับตัวแท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน หรือตัวอินเทอร์เน็ตค่ะ เทคโนโลยีที่ใช้งานนะคะ ก็จะมีตัวบลูทูธเพื่อใช้สำหรับการเชื่อมต่อแบบไร้สาย ตัวอินเทอร์เน็ต หรือที่จะเป็นตัวสวิตช์ตัวฮับ แล้วก็ Network Interface Card ค่ะ ตัว Wi-Fi นะคะ เป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สาย หรือจะใช้ตัว PLC Power Line Communication นะคะ คือใช้สายไฟนะคะที่มีอยู่แล้วในการส่งข้อมูลค่ะ หรือจะเป็นการใช้ตัว Fiber Optic LAN ค่ะ คือสายไฟออปติกสำหรับการเชื่อมต่อด้วยความเร็วสูงค่ะ ข้อดีของ LAN นะคะ คือมีความเร็วสูง มีความปลอดภัยสูงกว่าเครือข่ายใหญ่ ๆ ค่ะ ข้อเสียนะคะจำกัดพื้นที่ในการใช้งานค่ะ และค่าใช้จ่ายอุปกรณ์ในโครงข่ายเบื้องต้นนะคะ จะสูงกว่าตัวอื่นๆ ค่ะ เพราะ LAN นะคะมีขอบเขตที่ใหญ่กว่า PAN แต่ยังคงจำกัดในพื้นที่ขนาดเล็กค่ะ MAN คืออะไร MAN MAN หรือที่ย่อมาจาก Metropolitan Area Network เป็นเครือข่ายระดับตัวเมือง ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ในระดับกลาง เช่นใช้ในการเชื่อมต่อระหว่างสาขาองค์กรต่างๆ ที่อยู่ในเมืองเดียวกัน และใช้เพื่อเชื่อม LAN หลายเครือข่ายเข้าด้วยกัน โครงสร้างพื้นฐานของ MAN นะคะ จะใช้ตัว Fiber Optic Cable นะคะ เพื่อใช้ในการเชื่อมต่อเพื่อให้ได้ความเร็วสูง แล้วก็จะใช้ตัวสวิตช์หรือตัวเราเตอร์นะคะ ในการจัดการและควบคุมเส้นทางค่ะ ซึ่งในรูปดังกล่าวนะคะ ก็จะเป็นการควบคุมของในแต่ละองค์กร โดยจะเป็นตัว MAN เชื่อมอยู่ค่ะ โปรโตคอลที่ใช้งานนะคะ จะเป็นตัว Ethernet MAN คือโปรโตคอลสำหรับ MAN ค่ะ หรือจะเป็นตัว SONET หรือ SDH นะคะ ใช้เชื่อมต่อด้วยความเร็วสูง ข้อดีข้อเสียของ MAN นะคะ ข้อดีคือ รองรับผู้ใช้งานได้จำนวนมาก มีระยะครอบคลุมมากกว่าตัว LAN สามารถเชื่อมต่อได้หลายเครือข่ายในเมืองค่ะ มีความเร็วสูงและมีความเสถียรภาพ แต่ข้อเสียนะคะ ความเสถียรภาพนะคะ จะขึ้นอยู่กับความเสถียรภาพของผู้ให้บริการ ระยะทางที่ครอบคลุมอาจจะมีจำกัดที่ 30-50 กิโลเมตร และการติดตั้งนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงค่ะ WAN คืออะไร WAN WAN หรือที่ย่อมาจาก Wide Area Network คือเครือข่ายที่ครอบคลุมพื้นที่ขนาดกว้างและขนาดใหญ่ ถึงระหว่างประเทศ ทวีป หรือทั่วโลก เครือข่ายนี้นะคะ ใช้ในการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายย่อยๆ เช่น เชื่อมต่อระหว่าง LAN หรือ MAN ให้เข้าด้วยกันค่ะ ตัวโครงสร้างพื้นฐานของ WAN นะคะ รูปที่เรายกตัวอย่างมานะคะ จะเป็นการเชื่อมต่อของ LAN ในหลายๆ LAN นะคะ เชื่อมเข้าด้วยกัน หรืออาจจะใช้เป็นการใช้ตัว Backbone Network คือเครือข่ายนะคะ ที่มีความเร็วสูงในการเชื่อมต่อระหว่างตัวศูนย์ข้อมูลใหญ่ หรืออาจจะเป็นตัวใช้ตัวเราเตอร์และ gateway เพื่อใช้สำหรับกำหนดเส้นทางและแปลงโปรโตคอลระหว่างเครือข่าย หรือใช้เป็นตัว media คือใช้สายเคเบิลหรือใยแก้วนำแสงนะคะ หรือตัวดาวเทียมค่ะ คือเป็นเครือข่ายไร้สายค่ะ ข้อดีของ WAN นะคะ สามารถครอบคลุมพื้นที่ได้ในขนาดใหญ่ ขนาดกว้าง รองรับการเชื่อมต่อได้หลายโหนด และเหมาะสำหรับองค์กรที่มีสาขาทั่วโลกค่ะ ข้อเสียนะคะ มีค่าใช้จ่ายที่สูง มีการตั้งค่าและการบำรุงที่รักษาซับซ้อนค่ะ แล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงทางด้านความปลอดภัยค่ะ นะคะก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบของทั้ง 4 ประเภทนะคะ โดยเราใช้หลักขอบเขต เทคโนโลยีที่ใช้งาน การใช้งาน ความเร็ว และค่าใช้จ่ายมาเป็นตัวเปรียบเทียบค่ะ